โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ArsenalGameKung นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น
Unordinary.
อ่าเป็นเกมที่ผมรีวิวพลังไปแล้วสามพลังนะครับ เพิ่งจะมาสอนเล่นครับ ก่อนอื่นนะให้ท่านผู้ชมกดคำว่า play นะฮะถ้าท่านผู้ชมเล่นไม่เป็นนะครับ กดคำว่า play นะ ตรงกลางหน้าจอนะ และท่านก็จะเกิดมาในในสนามโรงเรียนนะ ในรั้วโรงเรียนนะ ในหน้าโรงเรียนอย่างนี้นะครับ อ่าและทุกท่านนะครับ ดูที่พลังของตัวเองนะครับว่าท่านเกิดมาแล้วได้พลังอะไรนะครับ อ่าแล้วก็กดไปที่เลขหนึ่งนะ มันจะมี Aura Sense อยู่นะ กดไปนะครับ แล้วกดที่หน้าจอหนึ่งทีนะ มันจะบอกนะครับว่าจุดฟาร์มเวลฟาร์ม quest ของเราอยู่ตรงไหนนะ quest มันก็จะบอกว่าเออมีเวลเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลหนึ่งจุดห้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Daily Quest นะครับ Daily Quest ก็คือวันหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่มีสองมีสอง quest นะครับ ก็คือวันหนึ่งทำได้สอง quest นี้แค่นั้นนะครับ แล้วก็จะได้ตังค์เยอะมาก แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ การการเปิดใช้ skill นะครับ ให้กดตัว Z นะครับ กดตัว Z กดปุ่ม Z ก็คือการเปิดใช้ skill ครับ แล้วก็จะมี skill โผล่ขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดใช้เราก็จะเป็นคนธรรมดานะครับ ก็คือเราต้องเปิดใช้งาน skill ก่อนนะครับ เราถึงจะมีพลังนะครับ ถ้าเราไม่เปิดใช้ stat เรามันก็จะเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นเลเวลหนึ่งนี่ครับ ดู stat ตอนที่ไม่เปิดใช้ skill นะครับก็จะเป็นเลเวลหนึ่งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดใช้มันก็จะเป็นเลเวลตามที่เราฟาร์มมานะครับ ของพลังนี้นะครับ ก่อนไปรับ quest นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ใส่โค้ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ รับ quest นะครับ และให้ท่านผู้ชมนะครับมารับ quest ประจำวันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ท่านเพิ่มเวลได้ไวกว่านะครับ เพราะว่าแค่วิ่งส่งของก็ได้เวลแล้วนะครับ กด shift เพื่อวิ่งนะครับ จะได้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ พอส่ง quest เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมวิ่งกลับไปรับ quest แรกเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อฟาร์มกับ monster นะครับ ก็เนี่ยครับ รับ quest แรกเลยนะครับ quest อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วพอท่านผู้ชมเวล หนึ่งจุดห้า ปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมมารับ quest ตรงนี้นะครับ quest จะอยู่นี้ครับ เป็นผู้หญิงเสื้อสีชมพูตัวนี้นะครับ พอเลเวล สองจุดศูนย์ ก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ monster ที่ชื่ออยู่บนหัว monster นะครับ ก็คือพลังของ monster ตัวนั้นๆนะครับ ว่ามีพลังเท่าไหร่ แล้วใช้พลังอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้า monster เป็นชื่อดิซี่พันอย่างนี้นะครับ มันก็จะต่อยเรามึนนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังของ monster นะครับ พอท่านผู้ชมเลเวล สองจุดห้า นะครับ ให้ท่านผู้ชมวิ่งมาตรงนี้นะครับ จะมีเลเวล สองจุดห้า ให้รับ quest อยู่นะครับ มอนตรงนี้ก็จะโหดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอนระดับ elite tier แล้วนะครับ พอท่านผู้ชมเลเวล สามจุดห้า นะครับ ให้ท่านผู้ชมวิ่งตามผมมานะครับ ก็จะอยู่ตรงข้างหลังโรงเรียนนะครับ เป็นที่ฟาร์มของเลเวล สามจุดห้า นะครับ เป็นสนามกีฬานะครับ ก็วิ่งตามผมมาเลยนะครับ มอน quest นี้ก็จะเป็นมอนระดับ Elite Tier หมดเลยนะครับ แต่ สองจุดห้า จะเป็นระดับ Elite Tier ผสมกับ Mid Tier นะครับ ผสมกันนะครับ พอท่านผู้ชมฟาร์ม quest สามจุดห้า เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมวิ่งตามผมมานะครับ เป็น quest สี่จุดสาม นะครับ เป็น quest สี่จุดสาม นะครับ ก็จะเป็นระดับ High Tier ผสมกับ Elite Tier นะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมมาฟาร์มที่เลเวล ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นระดับ High Tier ล้วนเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็โหดมากด้วยนะครับ เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนะครับ ก็ฟาร์มตังเสร็จแล้วก็ไปสุ่มพลังนะครับ ให้ได้พลังดีๆมาใช้นะครับ เพื่อไป พี วี พี นะครับ ไป พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ฟาร์มให้ได้เงินเออไปสุ่มอ่ะ เอาพลังดีๆมาใช้ แล้วก็ไปแกล้งผู้เล่นคนอื่นนะครับ เพื่อความสนุกของตัวเองนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วผมจะพาไปดูที่สุ่มพลังนะครับ พอฟาร์มตรงนี้เสร็จนะครับ มาครับ เราให้ท่านผู้ชมครับ เปิด Aura Sense เลยนะครับ เปิด Aura Sense Aura Sense นี่มันบอกจุดหมดเลยนะครับ ว่ามีจุดอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ไปที่ ability reroll เลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นจุดสุ่มพลังนะครับ ให้มาคุยกับด็อกเตอร์คนนี้นะครับ นี่ครับ กดคุยปั๊บ ราคาการหมุนหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หมุนได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้มีบอสด้วยนะครับ บอสก็จะเกิดทั่ว map เลยนะครับ แต่บอสจะสังเกตง่ายๆครับ ก็คือมันจะยืนอยู่ตัวคนเดียวนะครับ แล้วบอสก็โหดด้วยนะครับ เราต้องไปเล่นกับคนอื่นนะครับ เราถึงจะตีบอสไหวนะครับ และบอสก็ให้ตังค์เยอะด้วยนะครับ ตีตัวเดียวแล้วก็ให้ตังค์เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาบอสนะครับ ว่าบอสเป็นยังไง หาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอหาบอส อ้าว นี่ผมเจอแล้วครับ ตรงนี้ครับ มีบอสอยู่หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันยืนอยู่คนเดียวนะครับ โอ้โห เป็นพลัง gravity ด้วยนะครับ พอเราเข้าไปใกล้มันก็จะ slow เราอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมลองตีให้ดูนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหนนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ